สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อควานก็มาพามาชม น้องๆช้างอาบน้ำครับผม6 เชือกนะครับ มีประกายแก้วดีวา โมบิล พัง แม่มูล อันนี้เขาชื่ออะไรเนาะนี่เนาะเนี่ยคนนี้ไอ้ พ่อควานเสื้อแดงๆนี่ หนุ่มหล่อนี่ ไม่รู้จะดุดไปไหนเลยครับ หนุ่มหล่อกินน้ำทำไมต้องเดินขนาดนั้นด้วยนะ นี่เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆครับคุณแม่ หลังจากอาบน้ำกินน้ำเสร็จก็จะเข้าบ้าน พักนอนครับผม เพราะช่วงกลางวัน พวกพ่อควานเขาก็เอาไปไว้ที่ร่มเงา ตามโคกตามป่าครับผมจะมี ป่าไม้อีก ที่หนึ่งอยู่ทางทิศ เหนือของหมู่บ้านนะครับผมก็เป็นป่าสวน ไม้เล็กๆนะครับผม ของพ่อควานเองนะครับ ผสมผสานกัน บรรยากาศครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับคุณแม่ วันนี้ก็ดูบรรยากาศน่ากลัวครับเป็นวังเวงวังเวง คล้ายๆฝนจะมาครับผม โอ้พ่อควานนึกออกแล้วครับ หนุ่มบัวครับหนุ่มบัวหนุ่มบัวครับ หนุ่มบัว ขึ้นน้ำแล้วครับผม จะไปกินหญ้าครับ นำหน้าโดยประกายแก้วนะครับผมพายประกายแก้ว กินน้ำเสร็จก็จะเข้าบ้านครับผมวันนี้ ดูบรรยากาศแล้วเหมือนฝนจะมาอีกแล้วครับคุณแม่ สงสัยระลอกนี้อาจจะเป็นระลอกสุดท้ายแล้วครับผม ฤดูกาลฝนทิ้งช่วงอีกแล้วครับคุณแม่จ๋า สงสัยข้าวในนาจะแห้งอีกแล้วครับ นี่เป็น กลุ่มของภูผานะครับ3 เชือกฝั่งกันนู้น นี่เป็นหนุ่มหล่อประกายแก้วนะครับผม
ครับผม
พ่อควานก็ล้อหล่อ ดั้งโด่งด้วยครับคุณแม่ นี่เป็นแม่ดีวาครับผมก็จะเดินเข้าบ้านครับ ก็ออกกำลังกายไปในตัวครับผมอยากได้ ไปผูกใส่ต้นไม้ก็ได้ถูต้นไม้ก็มีกำลังครับผม ควานเม่นครับควานเม่นควานของพ่อภูผาครับผม อ้วนๆนะครับผม นี่แม่ดีว่าเขาจะเดินเข้าบ้านครับ หลังจากที่ไปอยู่ ป่าละเมาะ กับเพื่อนๆทางทิศเหนือของหมู่บ้านครับผม ฝ่ายก็จะพาเข้าบ้านครับผมวันนี้ แต่ก็ดู เป็นวังเวงนะครับผม ก็บรรยากาศคล้ายๆฝนจะมาอีกแล้วระลอกหนึ่งอีกแล้วคุณแม่ครับ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านครับผม โอ้มาเจอ พอดี น้องบี้กับลูก น้องบี้กับลูกชายหล่าครับคุณแม่ พ่อนาคจะพาไปเล่นน้ำครับ นาคต้องเล่นน้ำครับคุณแม่ พาเลิศรักไปด้วย หนุ่มหล่อเลิศรักกับคุณแม่เขาครับผม น้องบี้ พ่อนาคก็จะพาน้องบี้ลงไปน้ำกินน้ำครับผม จะไปอาบน้ำนะครับ มาสักการะหลวง ปู่ หลวงพ่ออุดม เป็นหลวงปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านพระราชของเราครับผม ดูเลือดรักนั่งสวัสดี หลวงปู่นะครับผม นอนไม่ได้สงสัยเจ็บขา เจ็บขาเจ็บขา บี้ ผู้สาวบี้ บี้กับเลิศรักจะไปเล่นน้ำครับผม ก่อน เห็นท้ายๆเนี่ยแม่มูลครับ จะเข้าบ้านแล้วครับผม มาต่อ ที่บ้านแม่ดีวาครับผม เข้าบ้านเลย เป็นยุ้งข้าวที่พายุพัดออกไปนะครับผมพ่อควานก็ได้ขึ้นไปซ่อมแซม จนแล้วเสร็จนะครับผม เมื่อกลางวัน ดีวาก็เข้าบ้านแล้วครับผม ก็ยัง บ้านแม่ดีวานี่ก็ยังขาดกันสาดนะครับผมเพราะเวลาฝนตก มาแต่ละครั้งจะโดนสาด เข้าฝั่งทิศใต้ของบ้านนะครับผมทิศใต้กับทิศตะวันออก และทิศตะวันตกนะครับผม ช่วงฝน มากับฝนกลับนะครับ ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกฝนอวยกลับ ในช่วง หลังออกพรรษานะครับผม พ่อควานก็ได้ต้นกล้วยครับผมกับหญ้า มาให้แม่ดีวาได้กินนะครับสำหรับวันนี้ ก็พอได้กินไปมื้อๆครับผม ท้ายสุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคุณแม่ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สับกระดิ่งให้กับพังดีวาด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ